ก็สูตรของเราเขามีบอกว่าไงถ้าคนเรียนสูงนะ ว่าติอุลลอฮ์วะติอุรรอซูลจงตามอัลลอฮ์และรอซูลฟาอินตะนาซะตุมฟีชัยอินฟะรุดดูฮุอิลัลลอฮิวัรรอซูลถ้าเกิดมีการขัดแย้งกัน พวกท่านปัญหาหนึ่งปัญหาใดให้กลับไปหาอัลลอฮ์เมื่อกี้เราบอกแล้วกลับหาอัลลอฮ์ว่ากานะอาร์ชวะลันมาเนี่ยกลับไปแล้ว วะอิลัรรอซูลกลับไปหานบีเอาท่านนบีเป็นฮักกัมเป็นตุลาการ ตัดสินระหว่างสองตัฟซีรเนี่ยว่าใครตัฟซีรผิดและใครตัฟซีรถูกนะครับ ฮะก็ ตอนนี้หะดีษเรื่องคนเลี้ยงแกะแล้วนะครับนะ ก็รายงานจากท่านมูอาวิยะห์หรือไงนี่นะครับอยู่ไหนวะ ฮัสซัน เรารับเซตเลยนะครับ หะดีษของอิหม่ามมุสลิมและท่านอื่นๆรายงาน อันนี้บอกว่า ว่าไงชื่ออะไรนะมูอาวิยะห์นะ อันมูอาวิยะห์บินอัลฮะกัมอัสสลามี รายงานจากท่านมูอาวิยะห์ นะครับบินฮะกัมอัสสลามีเจ้าของฟาร์ม กอลากานัตลีกนำฉันมีฝูงแพะอยู่ฝูงหนึ่งไบนาอุฮุดินไบนาอุฮุดวัลจาวานียะห์สมัยก่อนผมอ่านจาวานียะห์ไปดูในหะดีษชื่อเมืองและอะไรเขาอ่านจาวานียะห์ ฉันมีฝูงแกะอยู่ฝูงหนึ่ง เลี้ยงอยู่ระหว่างภูเขาอุฮุดอยู่ไหน เคยไปหมู่กอยังไปเยี่ยมนบียัง อยู่ที่ภูเขาอูฮุดและตำบลยาวานียะห์อยู่ทางใต้ของนครมะดีนะห์ ฟีฮาจาริยะตุลลี แล้วก็ในฝูงแพะนี้มีจาริยะห์นี่แปลว่าสาวผิว ทาสหญิงสีผิวดำเป็นคนเลี้ยง ฟัตละอัตฮาตะซาวยาซาตะยามินวันหนึ่งนางได้ไปเลี้ยงแกะฝูงนี้ ฟาอิซัน อะไร อัดดิบุ ก็ซะฮะบะมินฮาชาตุน ไอ้ดำได้ไปเลี้ยงแล้วปล่อยให้หมาป่าคาบไปกินตัวหนึ่ง อันนี้ก็เล่าให้ฟัง ว่าอานะรจุลุนมินบานีอาดัมถ้าแปลตรงก็ ฉันมันก็เป็นมนุษย์ลูกหลานอาดัมคนหนึ่งถ้าแปลภาษาบ้านฉันก็เป็นปุถุชนธรรมดาคนหนึ่ง ฟาอาซิฟตุฉันก็เสียใจฉันก็เกิดโทสะเกิดโมโหฟาซอกกักตุฮาละตอมฉันก็ได้ตบนามสักคว่ำ ตบนางอย่างแรงคว่ำไปเลย มันแปลสลบก็ได้เพราะใช้ซอกกักนี่แรงกว่าตบธรรมดานะ พอทำไปแล้วเนี่ย มุอาวิยะห์ก็เป็นซอฮาบะห์ฟาไตตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้มาหาฉันก็ได้มาหาท่านนบีฟะซะกัรตุซาลิกะละฮูฉันก็ได้เล่าเรื่อง ไอ้ ทาส หญิงผิวดำเนี่ยมันปล่อยไปเลี้ยงแพะแล้วปล่อยให้หมาอะไร หมาป่าเอาไปกินแล้วฉันก็ตบมันเนี่ยนบีฟาอัซซามะ ซาลิกะอะลัยพูดภาษาไทยว่านบีบอกเฮ้ย ที่แกทำเนี่ยมันเรื่องใหญ่เกินไปนะไม่ใช่เล็กๆนะ ใช่ไหมแค่แพะตัวนึงตบสลบสลบเลยไงวะ อันนี้จะทำไงอยากตอบัตก็เลยบอกก็ปรึกษากับท่านนบี กอลายารอซูลัลลอฮ์ฟะกุนตุยารอซูลัลลอฮ์มันเล่าให้ฟังฉันก็บอกกับท่านรอซูลครับ อัฟลาอุติกุฮา ฉันจะปล่อยเขาให้นางให้เป็นไทยดีไหมรู้จักไหม สมัยก่อนเนี่ยบ้านเราเลิกไปแล้วทาสไม่มีแล้วทาสเนี่ยคำว่าทาสเนี่ยแปลว่าทำงานอยู่กับนายนี่ มีสิทธิ์กินอาหารอย่างเดียวได้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มไม่ได้รับเงินเดือน แต่บ้านเรายกเลิกไปแล้ว รัชกาลไหนรัชกาลที่5นะยกเลิกทาสไปแล้วไม่มีแล้วนะ <coughs> อันนี้ก็อยากจะปล่อยทาสการปล่อยทาสเนี่ยถ้าปล่อยทาสที่เป็นมุมินจะได้ผลบุญเยอะนบีก็บอกนะ บอกจะนบีกอลาอุดะอุฮา นะ อุดะอุฮาลีนบีก็มุอาวิยะห์บอกแกไปเลือกทาสผู้หญิงของแกมาหาฉันสิ เพราะนบีต้องการจะสอบว่าเป็นมุสลิมหรือเปล่า ฟะดะเอาตุฮาฉันก็ได้เลือกมุอาวิยะห์ฉันก็ได้เลือกบ่าวหญิงของฉันเนี่ย มาหาท่านนบีนบีเริ่มสอบแล้วฟังให้ดีนะใครจะไปสอบ ไม่จะต้องสิฟัต20ก่อนจะละหมาดได้ เดือนหนึ่งเราเป็นอิสลามแล้วยังละหมาดไม่ได้แล้วอุศลลียังไม่ได้ ล่ะมันบ้านเราแล้วใครจะมาเป็นแขกเล่นแบบนี้ ความจริงนะนบีถามสองอย่างฟะกอลาละฮาไอ้นั่นละนี่ไงนบีถามนางสอบอะไรกะลิมะห์แรกเรื่องอัลลอฮ์ เธอทราบไหมว่าอัลลอฮ์อยู่ที่ไหน ฮะ Where is the God อัลลอฮ์อยู่ที่ไหนอัลลอฮ์อัลลอฮ์นะ ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันตอบไงกอลัตฟิสสมา ฮัสซัน ฟิสสมาสมาแปลว่าอยู่บน อยู่ข้างบน ใครตอบอยู่ข้างบนนบีตอบนบีนะ ยังไม่เชื่อจะไปเชื่อไอ้อัชอารีเชื่ออินเดีย จะว่าไงเนี่ย นี่ใช้สมองเปล่าสบายกันดีเปล่านะ ที่สำคัญนะไม่ใช่แค่ผมคนเดียว 90% เลยผมให้เราในบ้านเราเนี่ยคนละหมาดในบ้านเราเนี่ยไม่ได้เรียนไม่ได้เห็นความสำคัญ เราอยู่ทั่วไป จะไปสอนกันยังไงแต่อย่าไปว่าเขาเป็นกาเฟรเพราะเขายังไม่รู้ต้องไปบอกเขาก่อนนะ ก็นบีเรียกมา สอบเรื่องแรกไอ้นั่นลอฟิสซามาอยู่บนฟ้าเขามีฝ่ายที่บอกว่าเราอยู่ต่อไปมันจะทะลึ่งเถียงนี่นะ ที่มันชี้ไปบนฟ้านะเพราะมันตาบอดอัลลอฮ์ไอ้สันขวาน ถามว่าผู้หญิงตาบอดน่ะมุอาวิยะห์มันจะจ้างไปเลี้ยงแพะไหม ดันเถียงแบบไม่เข้าท่าเข้าทางเลยดันทุรังอย่างน่าทุเรศนะ แล้วต่อไปถามท่านนบีนบีก็ถามต่อ วะกอละมันอานะนบีถามคนที่สองล่ะ และเธอทราบไหมว่าฉันน่ะเป็นใครนางตอบเป๊ะเลยกอลัตอันตะรอซูลุลลอฮ์ท่านก็เป็นรอซูลศาสนทูตของอัลลอฮ์นบีปฏิเสธไหม ฟะกอละอาติกฮานบีบอกกับเจ้านายบอกปล่อยนางไปได้ให้เป็นไทยได้ ฟะอินนะฮามุมินะฟาตนิฟาตาลีนเพราะว่านางน่ะ เป็นหญิงที่ศรัทธาแล้วนบียอมรับนะ ที่ตอบว่าอัลลอฮ์อยู่เบื้องบนนะนบีตอบว่าถูกใช่ไหมถูกหรือผิด ก็นบีบอกว่าเนี่ยนางเป็นมุมินแต่แปลว่าถูก ใช่ไหม ตรงนี้มีใครทะลึ่งพูดว่าโห อีดำเนี่ยนะ
ถามว่าป่าก็เล็กแค่ต่อไปเลยควาย
ฮะ
ถามว่าป่าเลยนะ
เขาบอกว่าแล้วยังมีผู้ชายอีกคนหนึ่ง นะครับเป็นเด็กดำ อันนี้ท่านอิบนุอุมัร เดินทางไปเจอเด็กดำคนหนึ่งเลี้ยงแพะ แกก็เดินทางไปเนี่ยร้อนแรมก็อยากจะกินแพะก็บอกไอ้หนูไอ้หนู ขายแพะให้ฉันสักตัวได้ไหมไอ้หนูคนนี้มันตอบว่ายังไง ท่านครับแพะนี่ไม่ใช่ของฉัน มันไม่รู้ว่าใครหรอกแต่เป็นของเจ้านายฉัน อิบนุอุมัรนะลูกชายนะไม่ใช่ตัวมัดก็เลยออกอุบายว่าแกขายมาให้ฉันตัวนึง เดี๋ยวแกก็ไปบอกเจ้านายแกว่า หมาป่ามันฆ่าไปปิ่นไอเด็กคนนี้มันพูดกับอับดุลลอฮ์ไอ้นั่นเหรอ แบบ เจ้านายข้างล่างนะไม่เห็นแต่เจ้านายข้างบนนะเห็นดูหู อัลลอฮ์อยู่ที่ไหน ในหะดีษบทเนี่ยนะเขาบอกว่าอิบนุอุมัรเนี่ยเดินออกจากเด็กคนนั้นเนี่ย เดินไปหลายวาแล้ว พูดพร่ำอยู่เนี่ยไอ้นั่นเหรอไอ้นั่นเหรอไม่นึกเลยว่าไอ้ดำเนี่ยมัน จะรู้อากีดะห์ดีกว่าอาจารย์บ้านเราหลายสุเราเลยวะไม่นึกเลยนึกไม่ถึงจริงๆนะ อะไรกว่าไหมเนี่ย โอ้โหงงเป็น โอ้โห ฮะ หมดเวลาแล้วนะเอาแค่นี้แหละวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์